สวัสดีค่ะ วันนี้พาทุกท่านมาเที่ยวตลาดน้ำอโยธยานะคะ วันนี้ก็จะตรงกับวันที่ 14 เมษายน 2568 นะคะ ก็เป็นวันเทศกาลสงกรานต์อีกหนึ่งวันค่ะ วันนี้ตลาดน้ำอโยธยาก็จะมีคนเยอะนิดนึงนะคะ เพราะว่าเป็นช่วงเทศกาลนะคะ เทศกาลเล่นน้ำวันสงกรานต์นะคะ ก็มีน้องช้างด้วยนะคะ มาสาดความสุข ความชุ่มชื้นให้กับ ทุกท่านที่มาเดินในตลาดน้ำอโยธยาวันนี้นะคะ น้องก็แสนรู้มากเลยนะคะ มีตัว เล็กหนึ่งตัวแล้วก็ตัวใหญ่หนึ่งตัวนี่ค่ะนะคะก็สาด ความสุขความสดชื่นกันในวันสงกรานต์นั่นเองนะคะ ค่ะบรรยากาศก็ ดู คลึกครื้นสนุกสนานนะคะ ตามประเพณีของชาวไทยนะคะ ก็จะมีทั้งชาวไทยแล้วก็ต่างชาติมาเที่ยวนะคะ สัดส่วนก็เยอะพอๆกันนะคะสำหรับ คนไทยเองก็ไม่ต้องเสียค่าเข้า ชมนะคะ แต่ถ้าเป็นต่างชาตินะคะ ก็น่าจะเก็บคนละ 50 บาทนะคะ ทางตลาดน้ำก็มีเรือรับจ้างไว้ให้บริการด้วยนะคะ อันนี้ก็จะคิดเป็นรายหัวนะคะ แต่ว่าไม่แน่ใจว่าหัวเท่าไหร่ ก็จะวิ่ง เรือหางยาวก็จะวิ่ง รับส่งพาคนเข้าไปข้างในนะคะ แล้วก็จะวนออกมานะคะ สู่จุดสตาร์ทนี่ค่ะ เริ่มต้นก็คือข้างหน้าเรานี่เองนะคะ ทางตลาดน้ำอโยธยาก็มีการ นิมนต์พระสงฆ์นะคะ มาเพื่อให้ทุกท่านได้ทำสังฆทานนะคะ นี่ค่ะนะคะ ก็จะมีทั้งเรือพายนะคะ แล้วก็ เรือหางยาวที่เป็นใช้เครื่องยนต์นะคะ ผู้คนก็ทยอยกันมานะคะ ก็จะมีบางช่วงที่หนาแน่น แล้วก็มีบางช่วงที่แบบว่าเงียบๆนะคะสำหรับทางเข้ามาที่ตลาดน้ำอโยธยานะคะ ด้านในก็จะมี ขนมของฝาก มี ร้านอาหารนะคะ ก็ น่าเที่ยวนะคะ น่าเที่ยวเดิน สำหรับช่วงเทศกาลนะคะ อากาศก็ไม่ร้อนมากด้วยนะคะวันนี้ก็จะครึ้มๆฝนนิดนึงนะคะ นี่ค่ะก็จะมีขนม มีของฝากของทานเล่นนะคะ นี่ฝั่งขาเข้านะคะจะเดินเข้าทางด้านซ้ายมือก่อน ฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นขาเดินกลับนะคะ แต่ส่วนมากนะคะ ร้านก็จะมาตั้ง ต้นทางฝั่งขาเข้านี่เยอะนะคะ ทั้งขนมของฝากของกิน นะคะ เสื้อผ้านะคะ ของใช้ก็มีนะคะ นี่ให้อาหารปลาด้วยนะคะ รอบๆนะคะ บริเวณนะคะ เสื้อผ้านะคะ หลากหลายสไตล์ค่ะ ซื้อเป็นของฝากได้นะคะ เสื้อสงกรานต์ก็มีนะคะ รู้สึกว่าเขาจะมีการทำตรงทางเดินใหม่ด้วยนะคะ ก่อนหน้านี้ก็จะมีช่วงที่เงียบๆไปพักหนึ่งนะคะสำหรับตลาดน้ำอโยธยานะคะ แล้วก็จะกลับมาบูมใหม่นะคะ ช่วงเมื่อไม่นานมานี้เองนะคะ นี่ค่ะ ของขายนะคะ เสื้อผ้าเด็กเสื้อผ้าผู้ใหญ่นะคะ อันนี้เป็นผลไม้ดองนะคะ นี่ชิมได้นะคะ ก็จะมีใส่ถาดวางให้ชิมได้นะคะ มีผักปลอดสารด้วยนะคะ ก็จะมีทั้ง มาเดี่ยวมาเป็นคู่ พาครอบครัวมานะคะ มีกรอบนะคะ น่าทานเชียวนะคะ ก็มีของกินมากมายนะคะ ซื้อเป็นของฝากก็ได้นะคะ อันนี้ก็ โรตีสายไหมนะคะ ก็จะมีให้ชิมแทบทุกร้านเนาะ ก็จะเป็นของขึ้นชื่อที่อยุธยานะคะ ชิมได้ ชิมก่อนไม่ซื้อไม่เป็นไรแม่ค้าบอกนะคะ ถ้าซื้อก็ดีนะคะ ก็เดินชม ขนมของฝาก เสื้อผ้า ของกินนะคะ ก็เพลินๆนะคะ รู้สึกว่าไม่ไกลนะคะ แต่ถ้าเดินโดยที่ไม่มีขนม อันนี้ก็จะเป็น เค้กไข่ลาวานะคะ ซึ่งกล่องละ50เนาะ ก็อร่อยดีนะคะ นี่ ขนมเบื้องนะคะ น่าอร่อยทุกอย่างเลยค่ะ ช่วงที่มาถึงก็จะเป็นช่วงประมาณ เที่ยงนะคะ ผู้คนก็ไม่หนาแน่นมากนะคะ เดินกันสบายๆนะคะ ก็จะมีบางช่วงนะคะ หลังจากนี้ก็จะมี คนเยอะนิดนึงนะคะ หลังจากที่เราเดินผ่านเข้ามาแล้ว ขนมหม้อแกงดินเผาก็น่าทานนะคะ นี่ก็จะเป็นร้านอาหารเนาะ นั่งทานได้ อาหารตามสั่ง ส้มตำ ตำถาดนะคะ ก๋วยเตี๋ยวเรือนะคะ ดูแล้วก็น่าทานนะคะ กุ้งสดนะคะ กุ้งเผา จะมีที่นั่งทานนะคะ แต่ละร้าน บรรยากาศก็ สบายๆนะคะ วันนี้ไม่ร้อนมากนะคะ ออกจะครึ้มๆนะคะ เจอร้านแล้วนะคะ <laughs> นั่งทานข้าวก่อน เติมพลังก่อนนะคะ แล้วค่อยเดินต่อเนาะ หลังจากเติมพลังแล้วเรียบร้อยนะคะ ก็จะเดินต่อนะคะ นี่เลยค่ะ ลูกชิ้นใหญ่มากนะคะ ขนมของฝากเพียบเลยนะคะ ก๋วยเตี๋ยว ห่อหมกทะเลยักษ์นะคะ น่าทานเหมือนกัน ฝั่งนี้จะเป็นฝั่งเดินกลับนะคะ วนกลับ ร้านค้าก็จะ น้อยกว่าฝั่งที่เราเดินเข้ามานะคะ นี่ค่ะ ก็จะมี ให้อาหารปลาตลอดแนวที่เดินนะคะ นี่มีปลา น้องปลา มารอ รับอาหารนะคะ ค่ะ เขาจะทำตรงทางเดินนี้ใหม่ด้วยเนี่ยยังใหม่อยู่เลยนะคะ ก่อนหน้านี้ไม่มีนะคะเมื่อก่อน ฝั่งนี้ก็จะมีร้านอยู่ประปรายนะคะ อาจจะไม่มากเหมือนฝั่งที่เราเดินเข้ามาเนาะ ของกินของฝากอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะมีส่วนมากฝั่งนี้ก็จะมีเสื้อผ้านะคะ มีโรตีสายไหมเหมือนกันนะคะ ให้ชิมเหมือนกันเลยนะคะ จะเป็น3ถุงร้อยนะคะ ตรงนี้นะคะ ดูร่มรื่นดีนะคะ เย็น เย็นสบายนะคะ เพราะว่ามีน้ำ นี่ก็จะเป็นร้านขนมปังนมเนยนะคะ ฝั่งซ้ายมือนะคะ ไม่ได้ถ่าย <laughs> ถ่ายวิวให้ชมนะคะ ฝั่งนี้ก็ จะเป็น ทางเดินวนกลับนะคะ นี่ค่ะ ก็จะเป็นเสื้อผ้านะคะกางเกงลายช้างนะคะ ก็มีเสื้อลายสงกรานต์นะคะ ดูราคาก่อนนะคะ <laughs> ราคาดีๆนะคะ นี่วันที่14แล้วนะคะ ทุกคนก็ยัง เลือกเสื้อสงกรานต์กันนะคะ เพราะว่าราคาดี ลายก็สดใสด้วยนะคะ สีสันสดใสเลยนะคะ ของเด็กก็มีผู้ใหญ่ก็มีนะคะ ก็เดินเรื่อยๆนะคะ เป็นทางออกแล้วนะคะ ช่วงนี้ก็จะมีฝน ลงเม็ด ประปรายนะคะ ฝนเริ่มลงแล้วค่ะ ก็ ขอขอบคุณทุกการรับชมทุกการติดตามนะคะ อาจจะไม่ได้พาชมถึงทางออก เลยนะคะ เพราะว่าฝนเริ่มลงเม็ดแล้วนะคะ ก็ เนี่ยค่ะ ใกล้จะถึง ทางออกแล้ว บรรยากาศฝั่งนี้ก็จะดูเงียบๆนิดนึงนะคะ ต่างจากฝั่งนู้น ที่ดูคลึกครื้น เพราะว่าทางนี้เป็นทางออกแล้วนะคะ ทางเข้าก็จะคลึกครื้นกว่านะคะ ก็มีร้านรวงบ้างนะคะ เสื้อผ้าเหมือนเดิมนะคะ ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ สำหรับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ